วัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาเก็บตกความน่ารักของสาวไทยของเรานอกสนามกันอีกแล้วครับซึ่งก็มาติดตามเรื่องราวนอกสนามของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับ หลังจากที่จบนัดแรกในลีกตุรกีไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะครับ มีการแชร์ภาพแล้วก็มีแคปชั่นว่า ตับหมกคือที่สุด นี่ก็เป็นแคปชั่นของบุ๋มบิ๋มนะครับ ซึ่งก็แน่นอนนะครับบุ๋มบิ๋มก็คงจะอยากกินตับหมก ของโปรดของเธอแน่นอนครับ ก็อดทนนะครับบุ๋มบิ๋มสู้ๆแล้วกลับมากินที่เมืองไทยครับ ซึ่งตับหมกจริงๆแล้วแอดมินก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ ก็เลยได้ไปค้นหาข้อมูลมา ปรากฏว่าก็เป็นเนื้อหรือว่า ตับที่ใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะครับ เมนูนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูโปรดของบุ๋มบิ๋มแน่นอนครับ ตอนนี้ตัวอยู่ตุรกีก็ต้องมีบ้างอยู่แล้วล่ะครับ ที่มีการคิดถึงอาหารไทย รอวันที่บุ๋มบิ๋มกลับไทยนะครับ เราจะได้เห็นเธอกับเมนูแซ่บๆกันอย่างแน่นอนครับ อย่างที่ผ่านมาเราก็ได้เห็นกันหลังจากที่เธอไปเล่นในทีมชาติในประเทศต่างๆเสร็จ ก็ได้มีการกลับมากินส้มตำแล้วก็ของแซ่บๆนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวไทยครับ ทั้งเพียวแล้วก็บุ๋มบิ๋มเลย ขอให้สู้ๆแล้วก็ฟอร์มปังขึ้นเรื่อยๆนะครับในลีกตุรกี เชื่อว่าสองสาวไทยของเรามุ่งมั่นพัฒนาอยู่แล้วครับ